สวัสดีครับพี่น้องป้องปายไทยอีสานครับ มื้อนี้ก็ออกมาเล่นไฮ่เล่นนาตามปกติครับ สิพามาเบิ่งข้าว สิพามาเบิ่งต้นบักพร้าว ที่ปลูกไว้อยู่ประมาณ 2 ปีครึ่ง ยังบ่ฮอด 3 ปีเด้พี่น้องครับ นี่เบิ่งข้าวรถนี่ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็เขียวดีอยู่ แต่ว่าบังเอิญหญ้าหลาย นี่สิพามาเบิ่งบักพร้าวปลูกได้ 2 ปีครึ่งครับ รวดเร็วทันใจเด้นี่ ต้นบักใหญ่บักเต สูงแล้วบัดนี้ 2 ปี ประมาณอีกครึ่งปีไป ก็บ่ออกช่อก็ถือว่ายังหน่อย นี่ต้นบักทัน บักม่วง บักเขียบไปซั่นละเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่งพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กิน เล็กๆน้อยๆนี่ 2 ปีกว่า บักพร้าว อันนี้ปลูกแซมดอกนี่ ซุมนี่ ปลูกแซม ปลูกแซม ปลูกเพิ่มเติมนะ นี่ 2 ปีกว่า ว่าเสียประมาณ 3 ปีกว่า ก็อีกประมาณปีหนึ่ง เบิ่งต้นรถ ให้มันออกช่อก็พยายามเล็งมันล่ะ อันนี้ปลูกแซมดอกนี่ซุมนี่ ปลูกแซม บ่แม่นแซมอยู่ละนั่นนี่ ปลูกแซม เพราะมันห่างซะเหลือเกินก็ได้ใส่อีก อันนี้นี่ 2 ปีกว่า น้ำนี่ก็บ่มีเงินดอก ก็ใช้ทุนเจ้าของนี่ล่ะ หาเงินเพื่อได้มาจกน้ำเพื่อไว้ใช้ยามแล้งเนาะ ทั้งข้าวทั้งน้ำ หญ้าหลายหลายครับ ให้มันใหญ่ได้เดือนหนึ่งซะก่อน <coughs> จั่งสิหายามาฉีดฆ่าหญ้าไปซะละเนาะ อันนี้ก็นี่ ประมาณ 2 ปีกว่าๆนี่ มะพร้าว ก็บ่แน่อาจจะออกช่อออกหยังแล้วล่ะ ปีหน้าเด้ พุ่น โอ้ บักเขือพวง บ้านเฮาเอิ้นบักแข้งครับ คุสิมาเก็บบักแข้งเด้นี่ ก็เลยมาย่างเลาะเบิ่งบักพร้าว ลำไยนี่ ลำไยประมาณ 6 เดือน 7 เดือน กล้วยหอม ตรงนี้ก็น้ำท่าก็สมบูรณ์แน่ไปซะแล้วเนาะ <coughs> นี่ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ บักนาวก็มีต้นนี้ งามงามเด้ บักนาวต้นนี้กำลังออกดอก กล้วยก็เป็นหวีแล้วล่ะ กล้วยหอม กล้วยหอม นี่ กล้วยหอม นี่ ม่วงก็เริ่มใหญ่ละ เป็นละเด้ ได้กินละเด้ ปีนี้ก็ได้เนาะ นี่ครับ ประมาณ 2 ปี ต้นนี้ก็อยู่ลุ่มนั้นก็บ่ค่อยนั่นปานใด ประมาณ 2 ปีปลายๆ เนาะ สิเก็บบักเขือพวงหรือบักแข้งบ้านเฮาครับ อยากให้เบิ่งครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาตามปกติครับ พู้นจะมันงามหลาย ข้าวก็ได้ ข้าวกำลังเขียวงาม ซุมอยู่ลุ่มนั่นก็ท่วม ก็สิได้มาซ่อมมาแซมมันตอนที่มันใหญ่จักหน่อย เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าก็จั่งว่ากันเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ที่มาเบิ่งมาแยงกัน ไปแล้ว สวัสดีครับผม